แล้ววันนี้ครับท่านผู้ชมครับผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูงาน เขี่ยทรายอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชมนะ วันนี้พาไปชมเครื่องจักรที่เราจะต้องขับก็มีแคท มีลิฟต์แฮร์มีรถดัมเหมืองดูซานนะมีรถเกรดเดอร์นะครับใหญ่มากๆครับท่านผู้ชมครับมีทั้งรถบดรถบัสรถเบนซ์รถจักรยานมอไซค์ <laughs> ไม่ใช่นะครับผมนะซึ่งงานวันนี้ผมคิดว่าน่าจะเอาให้เสร็จเดี๋ยวมาดูว่าจะเสร็จหรือเปล่านะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวชมกันในคลิปได้เลยครับผม Let's go ไป หอบกันเลยทีเดียว <laughs> เสียงพี่ดำแม่งหอบ อยู่ เสียงพี่ดำแม่งหอบเลยอ่ะท่านผู้ชม อะไรของพี่แกวะเนี่ย โอเคท่านผู้ชมนะเดี๋ยว part นี้ผมจะเอาให้เสร็จแล้วกันนะท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ 85% แล้วนะครับผมซึ่งสีแดงก็เหลืออีกเยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเอาให้เสร็จภายในคลิปนี้แล้วกันนะไปเดี๋ยวชมกันเลยครับผม Let's go Let's go ครับผมเอาละครับท่านผู้ชมครับก่อนที่เราจะไปชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะท่านผู้ชมครับ นี่ครับเป็นการลักไก่ที่ <laughs> เป็นการลักไก่นะท่านผู้ชมนะเป็นการลักไก่ที่แบบว่าค่อนข้างที่จะ เป็นการลักไก่ของเกมอ่ะท่านผู้ชมนะ การลักไก่ของเกมนะครับนี่ จ้วงเลยครับผมจ้วงนะครับผม เงียบ โอ้โห โอ้โหตรงนี้เริ่มได้เยอะเว้ย ตรงนี้เริ่มได้เยอะว่ะ เฮ้ยเยอะได้หนึ่งบุกี้เลย เฮ้ยทำไมมันหกอย่างเงี้ย ทำไมมันหกอ่ะ เป็นการลักไก่นะท่านผู้ชมนะ เนี่ยนี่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 ฮันแน่ฮันแน่ กล้าหรอกล้าขนาดนี้เลยเหรอโอ้ ชอบเร่งเครื่องหรือเปล่า ชอบเร่งเครื่องหรือเปล่านี่วาซอนท่านผู้ชมเอ้ย โอ้โห มันต้องพัฒนาคนนี้นะท่านผู้ชมครับนะ นี่ครับผมจุดเสื้อเลยครับผม งี้โอเคดันไปดันไปครับผม ดันไปจืดดันไปเลยดันไปเลย จืดจืดจืด จืด นี่ครับชิวๆครับท่านผู้ชมครับเราทำเพื่อให้มันเป็นสีเขียวนะครับท่านผู้ชมครับ เราทำเพื่อให้มันเป็นสีเขียวครับผมเราไม่ได้ทำเพื่ออะไรเลยครับ <laughs> ผมทำเพื่อให้มันเป็นสีเขียวแค่นั้นเองแล้วกันนะท่านผู้ชมเนอะ ในการที่เราจะต้องทำแบบว่า ให้มันเป็นสีเขียวเนี่ยเดี๋ยวดูการขับแบบสมจริงแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ นี่เลยนี่เลยมันต้องพ้นตรงนี้ในการที่เราจะทำให้เป็นสีเขียวนั่นก็คือเราจะต้องเอาทรายหรือเอาดินนะครับมาเติมครับผมซึ่งผมขี้เกียจไปซื้อครับแล้วมันซื้อมันเปลืองเงินด้วยนะครับผม ก็เลยใช้วิธีนี้กันเลยนะท่านผู้ชมนะมันก็สามารถที่จะใช้ได้เลยนะครับผม ผมไม่อยากเปิดไฟเลยว่ะ โอเคเราไปเปิดไฟ ซึ่งเราเปิดไฟลาเราเปิดไฟแม่งมันมองไม่เห็นครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ใช่ครับคุณผู้ชมพูดถูกคุณผู้ชมได้ยินไม่ผิดครับเปิดไฟคือมองไม่เห็นครับท่านผู้ชมครับ เปิดไฟคือเรามองไม่เห็นครับ ตอนนี้ 83% แล้วท่านผู้ชม นี่ผมจะเอาให้เสร็จภายในคลิปนี้มันจะเสร็จหรือเปล่าวะเนี่ย นี่ครับผม เดี๋ยวผมจะ reset นะครับในคลิปนี้เลยแล้วกันนะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเอา2คันมาตักเอ้ยเอา2คันมาจอดข้างกันดีกว่าไหม repair กับดูซานเนาะเอ้ย repair กับแคทเนาะ นะครับผม เฮ้ยกลางคืนก็มองเห็นดีนี่หว่าดูผมเปิดไฟให้ดูนะ มันมองเห็นนะมองเห็นไกลๆครับแต่ใกล้ๆมันมองไม่เห็นนี่ดิครับผม ใกล้ๆมันมองไม่เห็นครับ นี่ใกล้ๆมองไม่เห็นนะเห็นไหมเห็นไหม ใกล้ๆเป็นเจอฝุ่นเข้าไปนี่หายลิบเลยครับผม ดูครับผมแม่ถ้าขับ2คนนี่จะสบายนะครับผม ถ้าขับ2คนนี่จะสบายลอยสบายลอย ดูรอยเราทำมาเดี๋ยวทุกผู้ชมดูฝีมือนะครับฝีมือการทำมาเดี๋ยวตรงนี้เราเขาจะใช้เกรดเดอร์ในการปาดอีกทีนึงแล้วกันนะครับอันนี้คือเราไม่ครัวคือเราทำแบบทำเป็นเนินไว้เฉยนะครับ ทำเป็นเนินไว้เฉยนะครับในคนขับแมคโครนะครับ นี่ครับผมชิวๆครับท่านผู้ชม ผมบอกแล้วว่าชิว ชิวซัด นี่ครับผม80เอ้ยเอาเฮ้ยเอา ทำไมมันเหลือ 80% น่ะ ตอนแรกมันเท่าไหร่วะ ตอนแรกมัน82ไม่ใช่เหรอ85ไม่ใช่เหรอเฮ้ยเอา เวแล้วไงกู ไม่ได้ดู เดี๋ยว มันก็เป็นสีเขียวไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเอา ตายแบบนี้ตายเอา เฮ้ยเอาลูกพี่อะไรของพี่เนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลูกพี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูกพี่นะลูกพี่ลงมาก่อนแป๊บนึง ลูกพี่ลงมาก่อนแป๊บหนึ่งนะลูกพี่นะ อย่าฟังลงก่อนลงก่อนลงก่อน ลงก่อนลงก่อนลูกพี่ลงก่อน ขยับออกก่อนขยับออกก่อนเฮ้ยไม่มีอะไรหรอกนะ แค่ขยับออกนิดนึง ได้ไหมล่ะขยับออกสักนิดนึง อย่าบอกสักนิดนึงแล้วพี่นะเดี๋ยวทำไมมัน 80% วะผมก็ลืม ตอนแรกมัน80มัน79หรือ82 85ดิมัน85ดิบัตโถผมจำได้ ทำไมมันเดินออกไม่ได้วะเนี่ยอะ ต้องขับปิดใช่ปะ มันติดอะไรอ่ะ ผมว่าติดท้องแน่นอนเลย ติดท้องว่ะท่านผู้ชมรถมันติดท้องว่ะ โอเคออกได้แล้ว เดี๋ยวค้ำหลังนะครับผมค้ำหลังแล้วก็ดันเอานะครับ รถมันติดท้องรถมันติดท้อง เอาบิดไปบิดไป โอ้ยตรงนี้มันขุดได้ลึกขนาดนี้เหรอวะ ไหนอะ ไม่ใช่เหรอ เชี่ยขุดได้อย่างลึกเลยท่านผู้ชม ขุดคลองแม่งซะดีมั้งนี่คิดว่าเนี่ย โอ้โหเชี่ยล้วงได้อย่างลึกเลยเนี่ย เอาคลองอีกสักอันไหมท่านผู้ชม คลองสักอันไหมท่านผู้ชม <laughs> ขุดคลองอีกสักอันไหม โอ้โหล้วงได้อย่างลึกเลยเนี่ยเห็นไหม เอาแล้วกูได้โปรเจกต์ใหม่ละ ขุดคลอง ขุดคลองอีกสักอันไหมท่านผู้ชมเนาะผมว่าขุดคลองอีกสักอันดีไหม ชักลงชักล่องเนาะขุดคลองเนาะ คลองแบบ คลองน้ำคลอง ปรับปงปรับปลาอะไรเงี้ย จัดไปเลย part หน้าครับผม part หน้าเดี๋ยวขุดคลองเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมนะมากูไม่เล่นตามเกมแม่งละ part หน้าเดี๋ยวขุดคลองแม่งเลย part หน้าขุดคลองครับโอ้โหมันล้วงได้ลึกมากเลยอ่ะ ตาย ไปเลยขุดคลองเสร็จโกะไป ขุดคลองแบบสวยๆเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมเนาะ part หน้าเนาะ มา จากนั้น part ที่แล้วเรา ช่วงนั้นเราขุดสระไปแล้วเดี๋ยวมาล่อคลองกันต่อ <laughs> ผมเพิ่งรู้นะมันล้วงได้ลึกขนาดนี้ผมเพิ่งนึกได้ด้วยซ้ำเนี่ย เพิ่งนึกได้เพิ่งนึกได้มึงเสร็จกูแน่ขุดคลองจี้ ขุดคลองไปเลยขุดคลองไปเลย ขุดคลองไปเลยเดี๋ยวเจอผมเดี๋ยวเจอผม ขุดคลองไปเลยครับผม แหม มันจะย่ำได้ปะเนี่ย ย่ำดินไปก่อนย่ำทางไปก่อนเมื่อกี้เราขุดลงนะครับ เดี๋ยวขุดคลองนะครับท่านผู้ชมครับ part หน้าผมมาขุดคลอง part หน้า part หน้า part หน้า เดี๋ยวขุดคลอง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  ขุดคลองไปเลยขุดคลองไปเลย นะท่านผู้ชมนะ ปึ๊บ นี่ผมมาขุดคลองมา ว่ะผมมาว่ะมาว่ะท่านผู้ชม มาว่ะ ขุดคลองแน่นอนครับ <laughs> อยู่ๆก็ได้งานครับผมอยู่ๆก็ได้งานซะงั้นเลยอยู่ๆก็ได้งานซะงั้นเลย มึงอยากล้วงลึกดีนักได้เลยทำยากดีนักใช่ไหมเดี๋ยวขุดคลองครับผม ขุดคลองทางโค้งอ่ะท่านผู้ชมเคยเห็นบ้าง <laughs> ขุดคลองทางโค้งอ่ะเดี๋ยวผมเจอผมนะ part หน้า part นี้เดี๋ยวทำงานไปก่อน นะท่านผู้ชม part หน้าครับผม คุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับที่ผมพูดว่าเปิดไฟแล้วมันมองไม่เห็น <laughs> นี่ครับเปิดไฟแล้วมันมองไม่เห็นเนี่ยเห็นไหม มันเห็นอะไรไหมเนี่ยเห็นนะมันสว่างเกิน มันหลีได้ไหมเนี่ยมันหลีได้ปะอันนี้ไง อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่คือไฟอะไรอ่ะ ไฟอ๋อไฟต่ำอันนี้ไฟสูงโอเค แล้วมันต่างกันยังไงวะ ไหนไฟต่ำ อ่ะ อ๋อมีไฟข้างหลังด้วย อ๋อนี่ไงไฟข้างหลังโอ้โหมึงเพื่ออะไรวะ เพื่ออะไรเพื่อให้มันสว่างกว่าเดิมอ๋อโอเค ได้ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว นะผมเดี๋ยว part หน้าผมพาขุดคลองแล้วกันนะทุกผู้ชม คลองแบบ แบบใส่รถลงรถดำอะไรเงี้ยนะครับผม เดี๋ยวพาขุด เดี๋ยวพาทำทางลงด้วยแล้วกันนะครับผม ท่านผู้ชมชอบดูแบบว่ารถดำแบบวิ่งขึ้นทางขึ้นชันๆอะไรเงี้ย คุณผู้ชมชอบ เดี๋ยวพาทำคลองทางโค้งด้วย นะครับผมเดี๋ยวพาขุดเล่น ว่าถ้าเราทำภารกิจมันก็ได้แค่ทำภารกิจอะเนาะมันก็ไม่มีอะไรเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องแบบมีงานหลักของเรากันบ้างแล้วกันนะท่านผู้ชมมีงานที่เราคิดค้นขึ้นเองอะไรเงี้ย นะท่านผู้ชมมันต้องแบบ คือถ้าทำภารกิจไปอย่างเดียวมันก็ได้แค่ทำภารกิจอะมันก็ไม่มีความสุขอะเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องแบบว่า หางานที่แบบว่า ให้เราทำแล้วมีความสุขทำแล้วอยากจะเล่นเกมนี้นะครับผมนะรู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์ผมจะลดลงเรื่อยๆนะเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย เปอร์เซ็นต์ผมจะลดลงเรื่อยๆลดโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห ดีเลยดีเลย เออ เออเออไอ้เหี้ย อะไรครับเนี่ย นี่ เปอร์เซ็นต์ผมจะลดลงเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะ ในการขับ ภาษาในการขับนะผม โอเคเรียบร้อยเอาจึ๊บตี ตี ตี มันตีสัตว์ เพราะหนุ่มมันตีโอเคท่านผู้ชมผมปิด part ไว้เพียงประมาณนี้แล้วกันนะผมก็ สั้นๆนะผมเดี๋ยวถ้ายาวเกินเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยววิดีโอมันใช้ไม่ได้มันจะงอมเอานะครับผม ตอนนี้รู้สึกว่ารถขุด ลิฟต์แฮร์แม่งอันนี้แล้วว่ะท่านผู้ชมเขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวไปจอดเทียบกันดูดิ จอดเทียบกันแล้วค่อยปิดคลิปเนาะท่านผู้ชมเนาะ จอดเดี๋ยวไปจอดเทียบกันแล้วค่อยปิดคลิป เนี่ยเวลาเดินพื้นที่อยู่หน้างานก็เดินตามปกติครับเราเดินท่าไหนก็ได้ครับผม เดี๋ยวจอดข้างกันดูดิเดี๋ยวพาหน้าเดี๋ยวพาขุดคลองเนี่ย พาหน้าเดี๋ยวพาขุดคลองขุดคลองอะไรงงอะไรเงี้ย นะครับผมนะ ปึ๊บ ไป ปัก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  เท่าแก่เขาเรียกลูกค้าบอกให้ขุดคลองแล้วท่านผู้ชมนะ ขุดคลองนะวางระบบท่อนะครับท่านผู้ชมครับวางระบบท่อใต้พื้นแล้วกันนะผมนะ นะผมเราต้องมีหัวคิดที่เป็นของตัวองค์ตัวเองหน่อยละกันนะท่านผู้ชม นี่ครับอันนี้เป็นแคทนะท่านผู้ชม ทำงานกลางคืนครับผมเปลี่ยนกงเปลี่ยนกะอะไรก็ว่ากันไปนะ ทำไมมันเปอร์เซ็นต์มันลดอย่างนี้วะเนี่ย เปอร์เซ็นต์ทำไมมัน ทำไมมันลงมันลดอย่างนี้วะ โอเคนี่ครับเราก็เปลี่ยนเวลาเป็นตอนเช้าหน่อยแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ แหมมีแต่คันแบบสมบุกสมบันทั้งนั้นเลย สองคันนี้นะครับผมโอ้โห สมบุกสมบันนะเนี่ยท่านผู้ชมดูจากบุ้งกีนะครับผม <laughs> มีใครจะบุ้งกีหรือเปล่าครับโอ้โหดูอะ แต่แคทนี่เปื้อน รู้สึกว่าแคทนี่จะเปื้อนตรงอาร์มนะครับท่านผู้ชมครับลิปแฮร์ในปล้อมันทั้งคันเลยอะ สมบุกสมบันจริงๆครับก็สมจริงกว่าภาคเดิมนะเพราะว่าภาคเดิมมันไม่มีระบบเปื้อนโคลนแบบนี้นะครับ ถ้ามีแบบสีถลอกด้วยจะดีมากเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ เป็นไง นะผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะผมสำหรับ Construction นะผมฝากช่องไว้ด้วยแล้วกันนะผมสำหรับTayLor Excavator แล้วกันนะท่านผู้ชมนะนี่ครับก็ทำคลิปเกี่ยวกับ Construction ล้วนๆนะครับแล้วก็จะเกี่ยวกับรถขุดล้วนๆแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวรถมันดับก่อน นี่ครับผมโอเคครับผมไว้เจอกัน part หน้าแล้วครับผมสำหรับ part นี้ต้อง ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับโอ้โหเราเดี๋ยวเรามาดูตรงไอ้นี้ดิตรงที่มันเป็นไฟดิ โอ้โห นี่ครับไฟสว่างโล่เลยท่านผู้ชมแหม เจอกัน part หน้าครับผมสำหรับ part นี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ